ฤกษ์มงคลคนเกิดวันพฤหัสบดีตั้งแต่วันที่ สิบเก้า ถึง ยี่สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จะเป็นวันไหนบ้าง กาไว้ในปฏิทินเลยนะฮะ เผื่อคุณจะนำไปใช้เรื่องของการเปิดกิจการใหม่ เปิดร้านใหม่ เปิดสาขาใหม่ เปิดเพจใหม่ ออกรถใหม่ ทำบุญบ้าน หรือการนัดหมายการประชุมสำคัญสำคัญ รวมไปถึงการสอบการแข่งขันอะไรก็ตาม ที่คุณสามารถกำหนดวันได้ด้วยตัวคุณเองนะครับ จะได้เลือกเอาแต่วันดีๆเหล่านี้ไปใช้สนับสนุนสิ่งที่คุณจะทำให้ยิ่งประสบความสำเร็จมากยิ่งขึ้น กาไว้ในปฏิทินเลยนะฮะ วันดีๆสำหรับคนเกิดวันพฤหัสบดีในสัปดาห์นี้ก็มีตั้งแต่วันที่ สิบเก้า แล้วก็ข้ามไป ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ และ ยี่สิบห้า เลยนะฮะ โอ้ ห้าวันเลยนะ สุดยอดนะ สิบเก้า ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ครับ สิบเก้า ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สิบเก้า ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ลองไปใช้ดูครับ ก็ขอโชคดีกันนะฮะ